โอ้โหเอาแล้วครับ เรียบร้อยเลยครับเที่ยวแรก สวัสดีทุกท่านครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมัน และนี่ก็คือ ทีมงานสายโหดณช่วงเวลานี้ครับ ทีมงานทนายต้อย นี่เที่ยวแรกครับกับที่เทแห่งนี้นะครับ ปากทางเข้าบ้านซาด หน้างานโคกหนองนานะครับ ที่ตำบลเมืองบัว อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ เที่ยวแรกครับ เปิดคลิปตอนวิ่งเข้ามาไม่ทันครับ มาติดซะก่อนโอ้ เอาแล้ว เอาเอาเอาโยกครับโยกครับ อ้าวโยกได้แต่ไม่รู้จะออกได้หรือเปล่านะ เพราะว่าสภาพพื้นที่นั้น ก่อนหน้านี้มีฝนตกลงมาครับ มีน้ำขังนะครับ นี่สภาพพื้นที่มีน้ำขังอยู่ รอดูว่าจะออกได้หรือเปล่า รถแท็กเตอร์คูโบต้าประจำทีมงานยังไม่มาครับ ป๋ายาวยังไม่มา ดูว่าเจ้า ฮีโน่คันนี้จะออกได้หรือเปล่าเอาลื่นแล้วครับ ลื่นแล้ว เอาโยกครับโยกครับ โยกเดินหน้าโยกถอยหลัง อยู่แล้ว โอ้ไปแล้วครับ ไปได้ <laughs> ถอยเลยครับถอยนี่เลย ฮะ เอายังไงเอายังไง โอ้ถอยออก จะถอยออกเลย รอดไม่รอดครับ โอ้ <laughs> นี่ทนายต้อยมาแล้ววันนี้
หายโหด
<laughs> หน้างานแต่ละที่ไม่มีดีเลย <laughs> โหดๆทั้งนั้น
โหดตลอด
โอ้วันนี้แบ่งเป็นสองชุด
ครับ ไปเล่นแก็บชุดหนึ่ง
เอามานี่บ่ครับประเทศนี่บ่
แกมลงนี่ครับ
โอ้มีทั้งดินทั้งแกบดำแล้ววันนี้ นี่ครับสภาพพื้นที่มองแล้วไปฝั่งไหนก็น่าจะเรียบร้อยแล้วครับ นู่นครับพี่โกโก้ พี่โกโก้นี่ก็แกบดำครับไปแล้ว ดูทางเข้าสิครับ ตรงนี้เป็นดินทราย ก็โชคยังดีหน่อยนะครับ นี่เละเลย บริเวณด้านหลังทวีกิจ อ่ะโอเคครับผม น้ำจิ้มไปก่อน ทีมงานบอกว่าอยู่ที่บ่อดินก็รถติด ยังไม่ออกมากันครับมาแค่คันเดียวก่อน ออกมาพ้นแค่คันเดียว สำหรับคลิปนี้ก็ สั้นๆครับสวัสดีครับ